นี่เป็น สถุปบ้านนางสุชาดา เรากำลังกินเลี้ยงกัน เราก็มานอนเลี้ยงเอา อินเดียแหละอินเดีย อินเดีย อยู่สิกขิมสิกขิม ดูทางนี้นะครับ ไม่เป็นไรภูก็ยืน ธรรมชาติ ธรรมชาติ อย่าไปคิดมากคิดมากเรื่องมาก
คิดหน่อยๆเรื่อง
หน่อยเรื่องหน่อย ใครจะนั่งก็นั่งนะไม่นั่งก็ยืน ท่านดูภูเขาลูกนู้นนะครับเห็นภูเขาลูกนู้นไหม เห็นไหม เอ้ยไม่มีไงตาไปหายายแล้ว นู้นน่ะมองเห็นนู่นน่ะนะนั่นน่ะบนภูเขานู่นน่ะเห็นไหมนะ
เอาพี่ลองนั่งหนูมาหน่อยที่หนูฝากตัวเองไว้
ตรงนั้นจะเป็น ตาอาตมายังตาเห็นเลยนู่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะนี่ตรงต้นไม้นั่นน่ะ อะไรมองไม่เห็นนู่นน่ะ เลยต้นไม้นู่นน่ะ นั่นน่ะ จากนี้ไป
โค้นน่ะหมอโค้นน่ะหมอ
โอ้ยไม่ไงมันเป็นภูเขาบักไงเลย
โอ้สีขาวๆค่ะ
นั่นแหละ
นึกว่าภาพลวงตา
ไม่ใช่เป็นลวงตาลวงแต่เลย ตรงนั้นจะเป็นที่ บำเพ็ญทุกขกิริยาของพระพุทธเจ้า ที่มีอัญญาโกณทัญญะวปะพัทยะมหานามะอาจชิ ได้มาดงคสิริ จากนั้นก็ อดอาหารกั้นลมหายใจปัสสาวะปัสสาวะยังไงก็ไม่สำเร็จอรหันต์ได้ ก็ทำให้ เกิดอุปมา3ข้อที่อาตมาเล่านั่นแต่โยมก็ลืมแล้วแหละ มั่นใจ <laughs> ก็คือว่าไม้ที่มัน มียาง แล้วมันก็แช่อยู่ในน้ำ จะเอามาสีไฟมันไม่ติดเหมือนกับ นักบวชนักพจน์ ถึงแม้ออกบวช แต่มันก็ยังมีกิเลสอยู่ประเภทหนึ่งอันนี้ก็ ไม่สามารถที่จะสำเร็จอรหันต์ได้ แม่ใหญ่อยากถ่ายรูปน้ำโอ้ยเจ้าก็ได้ เอาถ่ายน้ำเขาเนี่ย เขาจะถ่ายก็ถ่ายอ้าว ถ่ายไปเรื่อยอ้าวเซลฟี่โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยมาจากสิกขิมครับสิกขิมก็น่าอยู่นะ เขาก็น่าอยู่นะที่สิกขิมอากาศดีมากครับสิกขิมดาร์จิลิงพวกดัมมาซาลาพวกอะไรเนี่ยครับอาจจะเป็นชาวพุทธครับเป็นชาวพุทธก็ ไปบิณฑบาตได้ครับท่านนั้นบิณฑบาตได้อาหารก็ฉันได้ทานได้ก็เป็นลักษณะที่เป็นชาวพุทธที่มีอัธยาศัยดีแล้วก็มี ลอสซี่โอ้ทำอร่อยมากเขาทำอะไร เป็น เรียกว่าเป็นชาวพุทธที่ดี ที่สิกขิม แล้วก็ที่ดาร์จิลิงแล้วก็ที่เลแล้วก็ลาดัก เอาก็นั่งนี่แล้ว เจ้าก็นั่งที่แหละ <laughs> จากนั้นนะครับ พระโพธิสัตว์ก็ เกิดอุมาสามข้อที่ว่านะครับ ก็จึงได้ กลับมาเสวยพระกยาหารอีกครั้งหนึ่งครับ พอเสวยพระกยาหารอีกครั้งหนึ่งก็ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ไม่พอใจ ก็ไปหนีไปที่พาราณสีไปพาราณสี เสร็จแล้วเมื่อร่างกายที่สมบูรณ์มาแล้ว พุทธองค์ก็มาที่นี่ครับนั่นเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหมนั่นน่ะเอาหันไปนู่นน่ะต้นไม้ต้นนั้นนะครับ ต้นไม้ต้นนั้น ไม่ใช่ตรงเจดีย์โยมก็ถับไปทางนี้หน่อยหนึ่งเห็นเจดีย์ขาวๆไหมนั่นน่ะคล้ายๆต้นไม้ทางขวามือน่ะ นั่นแหละตรงไอ้ที่ธงสีเหลืองๆน่ะอยู่ทางซ้ายมือน่ะเดี๋ยวเราจะไปครับ ทีนี้บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ทางหลังอาตมาเนี่ย คือบ้านนางวิสาสุชาดา สุชาดา นางสุชาดาก็แต่ก่อนนางไปปรารถนา ที่ต้นอชปาลนิโคตครับ ก็ปรารถนาสองอย่าง ก็คือหนึ่งถ้ามีสามีก็ให้มี ตระกูลเสมอกัน สองคือให้มีบุตรเป็นผู้ชายเป็นคนแรก ทำไมมันจึงต้องการผู้ชายติดตามตอนต่อไป จากนั้น ก็เมื่อนางได้สมปรารถนาแล้วครับ วันนั้นก็วันเพ็ญเดือน 6คือวันอะไรครับ วันเพ็ญเดือน 6วิสาขบูชา
บูชา
นางสุชาดาจึงให้คนใช้ ไปปัดกวาดที่ต้นไม้นะฮะต้นอชปาลนิโคนนู่นต้นไม้อชปาลนิโคน
จองไว้นะเดี๋ยวไปปัดต่อ
เสร็จแล้วก็เลย คนใช้ก็ไป ทีนี้พระโพธิสัตว์นะครับยังไม่ตรัสรู้ พระโพธิสัตว์ก็ ไปนั่งอยู่ตรงนั้น สีของพระพุทธเจ้าจะมีสีดุจดังทองมีอยู่สองครั้งหนึ่ง ก่อนตรัสรู้ สอง ก่อนปรินิพพานสีจะเหมือนทอง แต่เป็นยังไงอาตมาก็เกิดไม่ทัน แต่ว่าในพระไตรปิฎกบอกว่ามีความเปล่งปลั่งเพื่อจะรองรับการตรัสรู้ครับ มันจะมีพิสดารตรงนี้เองครับ จากนั้น นางคนใช้ก็กลับมาบ้านหลังนี้ครับ เขากลับมาก็ บอกว่าเทวดารออยู่แล้ว ให้แม่เจ้ารีบไป นางสุชาดาจึง นำข้าวมธุปายาส49 ก้อนใส่ถาดทองคำ ไปถวาย พระองค์ก็บอกว่าเราไม่ใช่เป็นเทวดาเป็นมนุษย์ธรรมดาก็บอกว่าขอถวายท่านนั่นแหละ แล้วนางก็ให้กำลังใจพระโพธิสัตว์ว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่ตรงนี้ก็ขอให้ความปรารถนาท่านนั้นจงสำเร็จเหมือนดังที่ข้าพเจ้าปรารถนา เสร็จแล้วพระโพธิสัตว์ก็ได้ ฉันได้นั่นที่49 ก้อน 49 ก้อนทีนี้ นาง สุชาดาก็ไม่ได้เอาถาดมานะครับไม่ได้เอาถาดมา นางสุชาดาก็กลับมา แล้วจึงมอบสมบัติเนี่ยบ้านหลังนี้ครับสมบัติทั้งหมดเนี่ย ให้แก่คนใช้และยกคนใช้เป็นลูกของตัวเองว่าตั้งแต่นี้ไปขอให้นาง เป็นลูกของข้าพเจ้าเพราะว่านางนั้นมียสเจดียสกุลบุตรเป็นลูกเป็นผู้ชายมาแล้ว ก็เลยเอา ผู้หญิงคนใช้เนี่ยมาเป็นลูกผู้หญิง จะเป็นผู้ชายไม่ได้เพราะแกก็เป็นผู้หญิง จากนั้นนะครับ พระโพธิสัตว์ก็เอาถาดไปลอยนู่นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไป ก็ไปตรัสรู้ที่อนุต้นโพต้นโพ ส่วนนางสุชาดา ก็ไปอยู่ พาราณสี แล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นคนแรกที่เมืองพาราณสี หลังจากที่ลูกชายบรรลุธรรมตอนเช้า ถัดมา ก็พ่อบรรลุธรรมเป็นโสดาบันแล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้าพระไปที่บ้าน แม่ได้ถวายอาหารแล้วก็ฟังธรรมก็ได้สำเร็จเป็นโสดาบันเป็นโสดาบันคนแรกครับ จากนั้นนะครับพระพุทธเจ้าก็ ตรัสรู้แล้วก็เสวยมุตอยู่ที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์และเสวยบุตร สัปดาห์ที่ 1ที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เรียกว่ารัตนบัลลังก์เจดีย์สัปดาห์ที่ 2ที่อนิมิตเจดีย์สัปดาห์ที่ 3ที่รัตนจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่ 4ที่คลเจดีย์สัปดาห์ที่ 5ก็มาที่ต้นอาชาปาลนิโคตอีกครั้งหนึ่งครับ มาเสวยตรงนั้นสัปดาห์ที่ 6ก็ห่างไปทางนี้2 กิโลแต่ไม่พาไป ทางทิศใต้ที่สาวมุจลินแล้วก็ถัดไปอีกครึ่งกิโลก็เป็น สัปดาห์ที่ 7ที่ต้นราชายตนะ จากนั้นพุทธศาสนาก็เจริญหลังจากออกพรรษาพระพุทธเจ้าก็มาที่ภูเขาอีกลูกนี้ครับเรียกว่าเขาพรหมโยนีห่างจากนี้ไป8 กิโล แต่เราไม่ได้ไปไม่ต้องเสียดาย เป็นที่แสดงอาทิตตปริยายสูตรโปรดชฎิลสามพี่น้องอลุกัสสปะขยากัสสปะนทีกัสสปะ นะครับแล้วก็บริวาร 1,000 พุทธเจ้าบอกว่าไฟที่ท่านบูชาเนี่ย มันยังสู้ไฟสามกองไม่ได้ ไฟแห่งอะไรครับไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะถ้าทุกท่านดับไฟสามกองนี้ สำเร็จอรหันต์ ถ้าดับไม่ได้ก็หันหน้าหันหลังขึ้นรถแค่นี้ <laughs> ไม่มีอะไร ฉะนั้น เมื่อพระพุทธศาสนาเจริญมาที่ตรงนี้นะครับ นาง ลูกของนางสุชาดาหรือว่าคนใช้นั้น ก็นางก็ไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้แต่งงานแล้วก็จึงได้ มอบบ้านมอบพื้นที่เนี่ยให้แก่พระ ก็เลยเป็นวัดขึ้นมาเป็นวัดขึ้นมาบริเวณนี้ครับ เป็นวัดขึ้นมาทั้งหมด ต่อมายุค200พระเจ้าโสมหาราชก็มาสร้างสถูป ค่อม ที่บริเวณไม่ใช่เอามาค่อมเลยครับก็คือเอาที่บริเวณบ้านนางสุชาดานั้นเป็นสถูป ที่เราเห็นนะครับ และนำพระบรมสารีริกธาตุมาเก็บไว้ แล้วก็ปักเสาไว้ตรงนี้นะครับ ที่สถูปบ้านนางสุชาดาตามบันทึกอะไรครับพระถังซัมจั๋งเขียนไว้ว่ามีสถูปมีพระสงฆ์อยู่ที่เนี้ย 2,000 รูป แล้วมีเสาอโศกอยู่นะครับท่านก็ไปติดตามหาว่ามันอยู่ตรงไหน จากนั้นนะครับพระพุทธศาสนาก็เจริญมาเรื่อยๆครับจนยุค ล่มสลาย 1784 นาลันทาถูกโจมตี โดยบักจีขินจีเข้าโจมตี พุทธศาสนาก็ มันมี4มหาลัยนะครับก็คือมหาลัยตักกศิลา มหาลัยสารพี มหาลัยนาลันทา อีกอันหนึ่งอาตมาจำไม่ได้มันมี4มหาลัยเป็นมหาลัยสงฆ์ครับ จากนั้นมาพอมหาลัยลันทาล่มสลายครับพ.ศ. 1800 สุโขทัยเจริญครับ เจริญ แต่อินเดียขอนแคลน 1,900 สังฆราจารย์เขียนคัมภีร์คือพระคัมภีร์หนึ่งเขาเรียกว่าคัมภีร์พระควตาร ดึงพระพุทธเจ้าเป็นอวตารที่9ของพระนารายณ์ก็คือดึงศาสนาพุทธ ไปใส่ใน ฮินดู ครับ จากนั้นก็พ.ศ. 2300 กว่าๆอังกฤษก็ ครอบครองอินเดีย ครอบครองอินเดีย 2400 เซอร์คาริแฮมก็มา แล้วก็ไปที่สารจีอันนี้น่าไปครูบาอาจารย์ถ้ามีโอกาสก็ควรไป เป็นที่สถูปที่พระเจ้าโสมหาราชสร้างให้แก่แม่ของ พระมหินทะกับพระนางสังฆมิตา ที่ท่านไปอยู่ที่ประเทศศรีลังกาครับที่เมืองอนาถปุระครับ แล้วก็เอากิ่งโพไป ปลูกชาวศรีลังกาจึงมีความเชื่อมั่นว่าต้นโพต้นนั้นเนี่ย เป็นต้นโพที่มีอายุยืนยาวนาน แต่ผมก็ไปแล้วไปดูแล้วแต่ผมก็ไม่เถียงเขาหรอกเพราะว่า เดี๋ยวเขาไม่ให้อยู่เป็นประเทศ จากนั้นนะครับก็ ใน เซอร์คาริแฮมก็ไปดูที่ศาลจีแล้วก็ไปขุดค้น แล้วก็มาดูตามที่ต่างๆครับก็มาบูรณะนะครับ ต่อมา 2500 จอมพลป.พิบูลสงคราม ในนามรัฐบาลจึงมาสร้างวัดไทย พุทธคยา มาสร้างวัดไทยพุทธคยาเป็นวัดที่ เราสามารถที่จะอนุโมทนาทานได้เพราะเป็นวัดในนามรัฐบาลที่เราได้นอนนะครับ ดังนั้นการนอนวัดเนี่ยจึงเป็นมงคล นอนวัด ห้องละ4ละ5เป็นสิริมงคล แต่ถ้านอนวันหน้าศาลา4ศาลา5โยมก็ตัวใครตัวมัน ดังนั้น <laughs> มันเป็นอย่างนี้แหละโยมจากนั้น 2,500 ก็ฉลองพุทธยันตี ฉลองพุทธยันตีก็มาสร้างวัดไทยพุทธคยา นะครับ และประเทศไทย ก็เขียนรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเป็นพุทธศาสนาเนี่ย ตั้งแต่พ.ศ. 2499 ครับ มีรัฐธรรมนูญเป็นของตัวเองแต่ว่าเราก็ เด็กยุคใหม่มันก็บอกว่ามันไม่มีแต่ความจริงมันมีแล้ว แต่ว่ามันหายไปไหนนั้นโยมก็ไปตามอ่านกันเลย แต่ถ้าใครอยากรู้นะอาตมาก็มี จากนั้นนะครับ ก็ มีรายการหนึ่งเขาเรียกว่า อะไรตามรอยบาทพระศาสดาอะไรเนี่ยครับประมาณนี้ครับก็เลยทำให้เรานั้นขึ้นมาต่อมาอินเดียก็ พัฒนาขึ้นมา ก็เจริญมาเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเรามาแล้วเมื่อความอยากเจริญก้าวหน้าก็ หันหลังหันหน้าไปทางนี้บูชาพระบรมสารีริกธาตุ เอาไปนั่งได้คนจิดาอ๋อเขานั่งได้บ่เอา ก็นั่งได้